เลยไม่ผิดไหมเหรอ มึงอะต้องพิมพ์ให้กูพิมพ์นี่แหละใช่ การแต่งตัวมึงน่ากลัวกว่ากูอีก
เฮ้ยใครพูดใครพูด
มึงเปิดไมค์คุยกับเขาดิ
สวยดีออกพี่
จริงสเปคมึงเลยอยากรู้ เขาบอกเด็กน้อยน่ารัก ใครวะ
เฮ้ย ดูมันขำดิ
สภาพมึงไม่น่าชมแฟนน่ารัก
น่ากลัวมาก
เอาไอ้สัตว์นี่ toxic เหรอวะ
มันพูดอะไรอ่ะ
เขามึงนี้
ไอ้เหี้ยนี่เต้นเฉยมันบอก
เอา ไปหาข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะ ที่เปิดไมค์อะไปดิไปดิ เขาจะเลิศ
พี่คะหนูน่ารักไหม หนูต้องเปิดไมค์ลูกอ๋อหนูต้องเปิดไมค์ อุ้ยอะไรอยาก ขออนุญาตแคปลงคนรักงูสิงนะคะ
งูสิงอะไรนะ
เจอลุงคนละ
อุ้ยใจละลาย
แล้ว อะไรก็ให้ก็ให้ให้เขาเลย
เฮ้ยมันยกเลิกยังไงอะ
ยกเลิกไง
ยกเลิกเต้นอะ
กดท่าเดินซ้
โอ้ ว้าว เซ็กซี่มากเลยครับ จริง เซ็กซี่ขยี้ใจผมมากเลย
อุ้ยเขาขำวะ เขาขำ คุยอะไรต่อ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้วเนี่ย อุ้ยมันทุเรศมากเลยอะ ไม่เคยทำอะไรทุเรศขนาดนี้มาก่อน เขาบอกไม่เป็นไรครับ
ผมมีคนอื่นแล้วครับ
แล้ว
ผมไม่รับเพิ่มแล้วครับ
อีโมจิ
โอ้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 อย่าไปเลย
อุ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ผู้ชายคนนี้ให้เลยครับ
นะครับ
โอ้โห
ผมมอบรางวัล
รางวัลให้เลย
ผมมอบผู้ชายคนนี้ให้
ให้
เอาไหมครับผมมอบผู้ชายคนนี้ให้เลย
ให้เลย
ำบอกไม่เอาครับอยากได้พี่ไอ้พี่เอาค่ะอยากได้พี่มากกว่า
เขากลัวอะไรวะฮะแต่งตัวออกจะน่ารักดูสิ
มีคนนี้ ไม่พอละ
น่ารักไหมคะ
พี่ทำอะไร
ทำอะไรกันนะพี่เมื่อกี้ผมเห็นนะพี่
อุ้ย เขาบอกผมเห็นนะพี่คืออะไรวะ
ทำอะไรกัน
โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
ไหนเด็กไหนโอ้ยเด็กเหี้ย เหี้ยมันข้างเหี้ยมันข้างจัดอ่ะ
เออมัน เอ้ย
อุ้ย คนไหนคนไหนเนี่ยสเปคเลยไปดีกว่า
ยาวยาว
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
คนเชี่ยเหรอวะ
แล้ว
ยี่ถ้าโดนแบนกูไม่เกี่ยว
ไม่เชื่อ
นึงจับจะเดิน
เลยอะมันแล้วก็ผมไว้อะ
ฮะ
นี่ตัวเคี้ยอะไรเนี่ยไม่น่ากลัวไม่เอาดีกว่า
อุ้ยมันบอกว่าตัว
คุณ
เอ้ยมันบอกหน้าคุณ
คุณ แต่ชื่อแปลกๆนะ I love
มาเป็นทีมมาเก็ตเนาะ
เป็นคนตรง
ไอ้มันแท่มเลยวะไอ้เคี้ยตู่สัตว์ไอ้โล้นเหี้ยมันแท่ม
โอ้โห
อ้าวควายเฮียตู้ไอ้ตาเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ แต่
ไม่ดังนี่
แต่แดงชุด
ว่าโดนแบนวะ
โอ้โหเสียวจริงเสียวจริงไม่เถียงไม่เถียงทำไมตัวสีแดง
น่ารัก
โอเคไปละไปละ
เอายังเพียนเอ้ย
ตัวสีแดง แม่งแดงกับไส้กรอกแดงอีกไอ้เหี้ย จับไปทอดได้เลยเนี่ย
อุ้ย
แดงกว่าเลือดอ่ะ
อุ้ยแดงแรงฤทธิ์ไม่รู้จักหรอ
โหลดโอ้ยไอ้กิ้งก่าเต้นได้ ไอ้ต้นชัด ไม่เหมือนตรงไหน สนใจซื้อชุดเลยแบบนี้
ซื้อเลยพี่ซื้อเลย
อุ้ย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 เชสเชสเชส สเต็ปจากพี่อุ้ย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 เร็วเร็วด้วยเชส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  กลางมือขึ้นแล้วหมุนหมุนกลางมือขึ้นบอกไปมา กลางเชสแล้ว ยิงอย่างเยอะไม่เลิกเลย มาแล้วมาแล้วกลับมากลับมานะ
เอ้าด่าเฉยเอ้าอะไรนี่ อยู่ก็มาด่า ห่วยกูดี
ตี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 กัน
เฮียไม่ต้องตีเลยยิงแม่งไอ้เหี้ย
เป็นถึงลูกตู่ ตู่
แล้วนี่คือกิ้งก่าไอ้เต้นได้นี่คืออะไรเนี่ย
คอสเพลย์เบต้น
โหลโหลโหล
เรื่องนี้แหละโอ้
โหล
ครับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ด่าพี่นะครับ
อ๋อผมต้องขอโทษนะครับพอดีผมเข้าใจผิดครับไอ้นี่มาด่าครับไอ้นี่ช่วงเหนื่อยเลยมาด่าผม
อ๋อ โอเคพี่แล้วพี่ด่าไหมพี่
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมต้องขอโทษด้วย
โอ้ย
ไอ้คิดตู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็หนีกันไปเลย มันเลื้อนนี่น้องมันเลื้อนนี่
สู้ๆครับ
มันเลื้อน
จริงโคนเลือนเลยพี่
เออ มันเลื้อนอ่ะ
เพื่อนพี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เลื้อน
อะไรลองด่าเหรอลองด่าเหรอ อ้าวลองด่าเหรอ ใครลองด่าผม
ใครด่าไม่มี ไม่มี
ใครอะไรเนี่ย อ้าวยังไม่จบ
กูว่าเขาได้ยินเสียงหมดเลยนี่พูดอะไรนี่เมื่อกี้แบบ ใครพูดก็
ได้ยินไปได้ยินไป เห็นไหมเนี่ยเสียงสะท้อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เช่นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ย
แก่ไอ้เพื่อนมึงโง่
ใครเอาเพื่อนมึงใส่ชุดเมดไอ้ควาย
อ๋อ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  เอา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 
มันเลื้อนมันเลื้อนมันเลื้อน
เอา เอาดูดูดู เอาอยู่ตบเลยเออไม่ใช่ระดับ
ต้องเก็บมาตรการ
มันว่า
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีท
เฮียเบียวอะไรวะ
คุณสองคนคือผู้โชคดีที่ได้รับเลือก ใครวิ่งไปถึงน้ำข้างหน้าผมก่อนจะได้ตังค์เริ่มครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ไม่บอกครับมิสเตอร์บีท
งั้นก็ไม่ท
อ้าว คุณทำแบบนี้กับมิสเตอร์บีทไม่ได้
ำเออก็พี่ไม่บอกหนูก็ไม่ทำ
จ้า
ไม่เป็นไรพี่บินกลับได้เลย
ผมโชว์ตังค์ก่อน นี่ครับ
ขอสักล้านนึงได้ไหมพี่เดี๋ยวหนูทำให้
มี386นะครับเป็นไหมครับเนี่ย
ขอล้านหนึ่งล้านหนึ่งพอเดี๋ยวหนูทำให้เลย
โอ้ยเนี่ยร้านข้างหน้าน่ะเนี่ยร้านนึง
หัวอันนี้หัวล้านหรือเปล่าพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
กูให้มึงเลยล้านหนึ่งเก็บไปเรียบ
ร้านอะไร
เบียวอะไรวะเออไม่ใช่
โอ้เออร้านตรงไหน เอาอีเอาอีนี่มีเสียงสองด้วยเท่
มันบอกว่าอีนี่เลยนะ
แน่นอน กูมีสามเสียง นี่คือเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองมา เสียงที่สามมา
เหี้ยไม่รู้เรื่อง
ออกไปออกไปออกไป ไปไป ด้วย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  ด้วยด้วยด้วย ด้วยเอาปีกมันเอาปีกมันปืนมัน ปืนมัน
เสร็จแล้วเขาเป็นหมดหมดเลย
กิ้งก่ากุ๊กกุ๊ก กิ้งก่ากุ๊กกุ๊กกิ้งก่ากุ๊กกุ๊ก หรือว่านี่จะเป็น เนื้อคู่ของคุณ ยังสบตาชมกัน นี่แหละเนื้อคู่กูเจอแล้วทำพิธีแต่งงานได้เลยเฮีย ยังสบตา
เปลี่ยนสี
โอ้เปลี่ยนตัวโอ้ยเนื้อคู่เหมือนกัน ฝ่ายพระจะรับฝ่ายซาตานเป็นภรรยาหรือไม่
ทุเรศมากเลย
แต่งเลยพี่แต่งเลยแต่งเลย
ถ้าใช่กระโดด ถ้าไม่ใช่ตัวสีน้ำเงิน โอเค อกหักแล้วไม่เป็นไร งั้นก็แต่งกันดีๆทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมาย
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
ทุเรศมาก
ลูกออกมาตัวสีม่วงเลยเนี่ย อุ้ย
เอา ปาเดี๋ยวฮักมาดี
เดี๋ยวนะกูเดี๋ยวคู่เองเดียว โอ้โห
ทำไมต้องเดี๋ยว
โดนมันมือชกว่ะ
ก็คือได้คือตอนนี้คือดูเหมือนว่าเดอะฮักเขาจะหนีมาบวชแล้วนะครับ
เดอะบุพเพสันนิวาสมันมา
ทำไมมันทุเรศขนาดนี้วะ
น้องเจอเนื้อคู่แล้วน้องต้องรีบเอาไว้กันไปไหม
เอาสีม่วงเอาทานอสหนีมาบวช
น้องต้องจีบพอแล้วน้องเจอเนื้อคู่แล้วอ่ะน้อง น้องต้องฟังพี่นะ
เลิกนะคะ
ไอ้ นี่เละนี่เละ
นี่แหละลูกพี่ผม
น้องยังผิดน้องยังไม่จบหลักสูตรการจีบ Roblox รักนะคะผิดต้องรักนะคะ
รักนะ
รักนะคะ
นะคะ
หนูจะเป็นของเจ้าคนเดียวนะคะ
น่ารักไหมคะอาตมามาแล้วครับรักนะคะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวภาพผู้หญิงไง
อาตมามาแล้ว สนใจเอาดองกับอาตมาไหม คืนนี้จะเอา
กายเป็น แบบอาปากกระเป้า ยาหมู กดยาหมู
เดี๋ยวรอผมหาทางก่อน ใช้ นิ่งๆไว้นะพี่เดี๋ยวผมไปดู
เนี่ย
อะไรไงพี่
เทงสายฟ้า
ไปเจอแล้วมา นะอิซึงิซานะอา
อาริกาโต
อิซึงิซานะอาริกา
เดี๋ยวลองเพลงให้ฟังเดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง ออมาเก้ ฮิโยเว
เวดาบาบาบาเวเตรังกีรังกีรังกีรังกัง ฟอมโบตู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 
นี่วัยหนุ่มปะครับเนี่ย
เอ้ย ผมแต่งมาตั้งนานเพิ่งมีคนทัก เหี้ยเขาบอกว่าคุณวัยหนุ่มไอ้สัส
คุณจะรักกันหรือไม่ ได้ยินไหมหัวใจฉัน หันหน้า
มันไม่พูด
กิ้งก่าพูดหน่อยดิ
ไม่พูดไม่พูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
เปิดเลยวะ
น้องเลยเนี่ย
โอ้โหใครมันโอ้โห
แปลกเหมือนคุณเข้ามาอีกไม่ต้องห่วง ถ้าคุณอยากสมหวังคุณลองหันไปดูกิ้งก่าตัวเหลือๆข้างๆที่คอยอยู่เคียงข้างคุณมาตลอดที่คอยชักกระเด้าชักกระเด้าชักกระเด้าดิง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  แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆลองสื่อสารดูใจไอ้เหี้ยไม่กิ้งก่าเด้ากูท้องเนี่ย
ไม่
กูท้องเลย รักไปกี่บาทกูว่าทำไมตังกูหายไอ้เหี้ย นี่รักตังกูพอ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 โอ้โหเหี้ยแรงดีจัดกิ้งก่าแรงก็ดีอ่ะ โอ้โหกิ้งก่าพอพอพอแล้วกูไหวแล้วพอ
อ่ะสิจ้าข้างหลังแล้วสิจ้า
น่ากลัวไอ้เหี้ยน่ากลัวกูกลัวไอ้พวกสัตว์ประเภทนี้อะไรไอ้เหี้ยต้นมึงโตไปมึงอย่าโตไปแบบนี้นะปวดร้อง
อาร์ตออฟซูเทปใหม่นะครับ
โอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัวมึงดูดิเนี่ยเต้นยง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  เออทำอะไรทำเลยเออ
อย่าลืมไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เออว่ากูไปตรวจคันก่อนเลย ใส่ถุงปะเนี่ยไม่รู้เนี่ยเอาไม่เป็นไรไม่มีไข่ ด่าง ไม่เป็นไรไม่มีด่างไม่มีไข่ ไม่มีไข่ไม่เป็นไร ไม่ท้อง ไข่พี่บัตรกินกาเด้า โอ้โหยังก็เกินแปดอะไรเงี้ยลูก20 คนเลยเนี่ยถ้าท้อง
มาเป็นไข่เลย
ไอ้เหี้ยออกเป็นพวงอ่ะตัวเลย พูดอะไรได้เยอะอีถ้าพูดถึงท้องอ่ะ ดูอารมณ์ค้างจัดยังไม่หยุดยังไม่หยุด สบายใจเต้น
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เชี่ยสเปคเลยว่ะ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ ถามได้ยินไหม
ได้ยินคอ
เออก็ตอบดีๆแค่นี้แหละ ทำไมไม่เปิดไมค์ฮะ พูดตั้งนานไม่เปิด
หนูอายค่ะ
แล้วมาเปิดตอนนี้
นี่แหละค่ะจังหวะดี
โอ้ย จังหวะดีหลังโดนเซ็ก
ใช่ใช่นี่แหละดีดี
เดี๋ยวข้างหลังกูกลัว
เลยค่ะ
อย่า
อบอุ่นไงอบอุ่นอบอุ่น
โย
โอ้ยเหี้ยน่ากลัว
อบอุ่นอบอุ่น
ไม่กินกาเด็กปิงมาแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยปิงเหมือนต้นเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
กูว่าเน็ตเอสชัวร์เลยอ่ะปิงอย่างนี้
พี่ดูถูกมาก
อะไรนะกูไม่ได้ยินฟังไม่ชัดเลย
ดูถูกมาก
เสียงหนูแก่ไหมคะ
ไม่แก่ครับแต่เกย์อ่ะ เสียงไม่แก่แต่เสียงเกย์สัตว์
โอ้โห
ถามหน่อยครับทำไมใส่สายเดี่ยวสีแดง
หนูน่ารักค่ะ
เพื่อนหนูใส่มาให้เพื่อนพี่เอ๊ะเพื่อนหนูใส่มาให้พี่ดูอะ
แดงเข้มแดงเข้ม ใส่ให้ดูคนเดียวเลยเหรอโอ้ยถูกใจเลย
ใช่เพื่อนหนูเขินพี่ตัวแดงแล้วเนี่ย
ไม่แล้วเนื้อคู่ น้องตัวแดงอ่ะคือพระที่ตัวสีแดงตอนแรกอ่ะแต่ทำไมเราไม่คว้าไว้
เขาทิ้งหนูไปแล้วค่ะเขาทิ้งหนูไปแล้ว
โอ้นั่นไง
พี่
รู้ตัวนะ
ต้องปลอบพี่ต้องปลอบเพื่อนหนูแล้วเนี่ย เพื่อน
เอาไส้มามันปอบเอง
โอ้โห
กูปอบ เอา
อันนี้มุกอะไรอ่ะ
แต่น้องรู้ไหมน้องมีรอยยิ้มที่เป็นทรงเสน่ห์มาก
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
หนุ่มคนไหนก็ต้องกรี๊ด
ครับพี่ผมกลับมาใหม่แล้ว ถ้าพวกพี่จำผมได้นะ
อุ้ย
ไม่จับครับ
ไอ้นี่ไงนี่ไง ไอ้ที่แบบเงี้ยวไอ้จีนี่จังอ่ะใช่ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
จำได้เนี่ยไอ้เหนียวไอ้จี้เนี่ย
จำไม่ได้
จำเสียงได้เนี่ย
ผมเครียดแล้วผมเครียด ใครว่าจำผมไม่ได้แล้วผมเครียดแล้ว
ไหนเอาใหม่สิคะ
อย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส
อุ้ย ตายแล้ว ว้าว
กลัว
เจอว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้เซ็กเธอ คู่บ่าวสาวพร้อมจะเข้าร่วมพิธีหรือยังครับ
สู้
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
เข้ามาสู่ครับ โอ้ยเหี้ยเลยไม่ยิ้มโอ้ยพี่จีพี่จีพี่จีแต่งงานไม่พี่จีเซ็กเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
งั้นก็ขอให้ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนพูดสู้พร้อมกันนะครับเพื่อความดี3 2 1ครับตอนนี้คู่บ่าวสาว
อู้หล่ะล่า
เฮ้ย
สามีภรรยา
อะไรกันวะ
ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย
ขอโทษเขาก่อน
กิ้งก่าก็ดมตูดอยู่ได้
เดี๋ยวมันต้องขอโทษแล้วเขาออกจากแมปแล้วไอ้เหี้ย ยิ้มไงจัด ยิ้มไง ดูหน้าด้วยเห็นหน้าดูหน้าทุกคนเครียดเลย
อ้าวทำไมสามีคุณทิ้งกันไปล่ะครับหัวเซ็กคุณนี่โคตรเกย์เสี่ยวตูดเลย
เอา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 
นั่นไงรักแรกพบ
อุ้ย
แท้จริงเป็นยังไง
ที่รักค่ะ
โอ้ย
ที่รักค่ะ
เขากลับมาเพราะอารมณ์
ที่รักค่ะ
เจอรักแท้ของเขาแล้วคุณ อีกาเขาเจอแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยขัดขืนไม่ได้เข้ารวมไม่พอแล้ว
สุดยอดมากค่ะ
ไปที่ลำปาง
ขัดขืนไม่ได้เข้ารวมแม่งเลย
เมื่อกี้ทำอะไรกันอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรกันอะ
เมื่อกี้มัน
ออกกำลังกาย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงนวดไหล่นวดไหล่ นวดไหล่ไง
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ลองไหมอะ
ท่าแปลก
ลองกู
แค่ครั้งเดียวพอกูไปดีกว่า
ทำไมกูทำงี้
อ้าวโดนทิ้งเลยเพื่อนหนูโดนทิ้งเลย
เขาได้เสียแล้วเขาก็ทิ้งอ่ะดูดิ ทีหลังคุณต้องหาผู้ชายดีๆนะ
ใช่ใช่เช่นคุณไง
เนี่ยดูดิขนาดพระยังทิ้งอ่ะ
ขนาดพระยังผิดสีหน้า
ยังไง
ยอมเป็นงัวเป็นควาย
คุณไง
ให้เธอใช้ตามสบายอันนี้ไม่นอนว่างจัดเลยเนี่ย
อุ้ย6 นาทีแล้วเอามา นอนอะไรคะ
นอนนอนคืออะไรพี่
โอ้โหเหี้ยตอกกูตอกด้านข้างไอ้เหี้ย โอ้ยตอกด้านหน้าอีเดียว บ้านะ นี่เรายิ้มอยู่
อะไรวะ
บัดซบ เรายิ้มไม่ได้
ชอบเลยสิ
นายยิ้มแสดงว่าชอบ
ชอบละสิ เอาเลย
ขนลุกหมดแล้ว โอ้โห กูไม่เคยเล่น Roblox ในเครียดขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยเครียดเหมือนกัน ไม่เคยไปทำอะไรทุเรศขนาดนี้มาก่อน
ทำไมกูต้องมาเจอแบบนี้ Roblox วะ มันเกมเด็กด้วย ทำไมกูต้องมาเจอแบบนี้ Roblox วะเนี่ย กูอายุ17ต้องมาเจอแบบนี้แล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
นี่เกมนี้แม่งเด็ก5 ขวบก็เล่นได้เด็ก5 ขวบต้องเจอแบบนี้เหรอถามจริง
นี่แหละในยานี่แหละดี
เพราะมีคนแบบพวกคุณในสังคม
อุ๊ย
โลกของเราเลยไม่ได้อยู่
ไม่นะหนูไม่เคยทำอย่างนี้กับใครมาก่อนเลยเนี่ย
ใช่
โหต้องภูมิใจใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่แหละ
ใช่พี่ต้องภูมิใจ
โอ้โห
นี่แหละเรือนเต็มระบบ เอ้ยไม่ใช่ รักคนรักคนรักพี่มากเลยค่ะ รักพี่สุด
เหนื่อยก็เหี้ย เสียงออกเลยนะจอมพูดตอนเนี้ย
รู้หมดเลย
รู้หมดดิ
ๆไม่รู้ค่ะไม่รู้
นาฬิกามัน นาฬิกา ไม่ทำอะไรเลย นี่เขียนเข้าเลย
แม่งเอ้ยกุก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 
ผมกลับมาใหม่แล้วครับ
โอ้
ว่าไงครับ
ไม่นะสามีตัวจริงเข้ามา
แล้วผมจะเดินไปคุยกับใครเขาก็ไม่คุยกับผมเลย
ไม่เป็นไรค่ะคุยกับหนูก็ได้
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมสายหน้าเลย
เขาไม่คุยกับผมเลยครับ
นี่แหละครับ
นี่แหละหนูนี่ค่ะ
มีแต่ตัวแดงไม่จริงใจ
อุ้ย
โอ้โห จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วขอแบบขอจุ๊บมั่วได้ปะ
ใคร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  จุ๊บหัว
ยะอิซึอิซายะอานิกาโตอานิกาโตอานิ
ไปร้องไปเหี้ย
อ่ะเกมอุ้มอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มอุ้มหน่อยเดี๋ยว
ผมเหี้ย
ของพวก
ไม่มีเหี้ย
ของกูมีอะไรจะทำเพื่อนอุ้มอุ้มกูหน่อย อุ้มกูหน่อย สวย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 
ไปไกลตีนเลยเหี้ย
อ้าว ทำไมอุ้มกูต่ออะ
เฉียวตูด
เอ้ยเมสซี่เมสซี่อุ้มให้เมสซี่
เมสซี่
เฮ้ยอะไรวะ
เมสซี่เมสซี่
ปี้ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
เมสซี่พี่เมสซี่
อันนี้เกมเด็กจริงปะวะ
เอาเรื่อง
กลัว กลัว เหมียวอะไรวะ กลัว อะไร กลัวกลัวกลัว
แบะ
กลัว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 
แบะ
กลัว โหโคตรโคตรเหมือนอะ
เฮ้ยเห็นไหมพี่
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ย แรงมากครับ คุณตัวในร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ลองไม่เป็น
ร้องให้ฟังหน่อย
ลองไม่เป็น ลองไม่เป็นคอ
ร้องให้ฟังหน่อย
ลองไม่เป็นคอ
ทำไมร้องไม่เป็น อะไรนะ
อันนี้จริงจัง เคยเล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
นี่แหละ วันนี้แหละ เหนื่อยสุดๆแล้ว
นี่คือแบบนี่แหละเป็นทุกวันนี่คือแบบโอ้โหโคตรโหดอะ เอเนจียังไงวะ
ไม่รู้ค่ะแต่เต้นก่อน โยโยโยท่าอะไรวะ อย่ารักเลยไม่ได้